ในที่สุดนะคะ รายการที่ค้นหาบอยแบนด์วงใหม่ประดับวงการเพลงไทยนะคะ อย่าง Lavender Thailand เขาก็ได้ค้นพบ 8 หนุ่มหล่อค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมก็ได้ชมการแสดงของพวกเขาไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ข้างๆมิวนี่เอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ก็แนะนำก็ตื่นเต้นนะ8 คนฉันก็กระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษ
ไม่ใช่แค่เรานะเพราะว่ามีแบบว่าเขาเรียกว่าจากช่วงกูรูช่วงที่แล้วก็มายืนปรบมือรออยู่ด้วยนะคะเอาเป็นว่าให้น้องๆทั้ง
คืนนี้นะ
8 คนแนะนำตัวดีกว่าเพราะว่าเยอะเหลือเกินนะมากันขนาดนี้เลยอ่ะแนะนำเริ่มต้นจากใครดีคะเชิญเลยค่ะ
ผมหยิมกี้ครับ
หยิมกี้
ใช่
โอเค
ค่ะ
เต็มครับผม
เต็มค่ะ
ไม่เต็มครับอ๋อไม่ใช่อะไรนะ
เอาใหม่
ชัยทัศน์ครับ
ชัยทัศน์ค่ะ
นิวครับ
นิวค่ะ
ลำครับ
ลำค่ะ
CGAME ครับ
CGAME ค่ะ
โชตะครับ
โชตะค่ะ
แล้วก็ผมบอบอสครับ
บอบอส
นะคะเราเชื่อว่าแฟนคลับก็น่าจะพอคุ้นชื่อกันอยู่แล้วเนาะเมื่อสักครู่นี้เป็นซิงเกิลแรกที่มีโอกาสได้ทำเพลงด้วยใช่ไหมคะพูดถึงเพลงเมื่อกี้หน่อยเห็นมีทั้งซึ้งและตอนแรกๆหลังๆก็มาชวนกัน dance เฉยเลยพูดถึงความพิเศษหรือว่าความหมายของเพลงหน่อยใครดีใครก็ได้
ความพิเศษของเพลงนี้ก็คือว่าพวกเราทั้ง 8 คนเนี่ยตั้งใจทำออกมาเพื่อให้แฟนคลับนะครับ แล้วก็แต่ละท่อนแต่ละเนื้อเนี่ยมันจะมีความหมายถึงพวกเราทั้ง 8 คนเลยครับเป็น character แต่ละคนในรายการที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะแล้วพอค่ะ
แบบแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวชีวิตในระหว่างที่แข่งขันเนี่ยครับแบบเป็นของตัวเองแล้วก็เขาคนแต่งเนี่ยเขาก็จะดูจากแบบพวกเราทั้ง 8 คนตอนที่เราแข่งอยู่เนี่ยครับแล้วก็จะเอาแบบชีวิตช่วงนั้นอ่ะมาทำเป็นเนื้อเพลงเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพื่อให้ร้องเราอินอะไรใช่ไหมแต่ละคนก็มีกันคนละท่อน 2-3 ท่อนอะไรอย่างงี้แบ่งกันร้องได้ร้องทุกคนเลยเพลงนี้
ใช่ครับ
พูดถึงบรรยากาศการแข่งขันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นย้อนกลับไปบรรยากาศ
ตอนแข่งขันใช่ฮะ
ตื่นเต้นแบบว่าเร้าใจแบบว่าครบรสจริงๆเนาะ
กรรมการโหดมาก
ใช่ครับผมกรรมการก็พี่ม้าพี่ว่าพี่ดูพี่จิ๋วครับ
ใครโหดสุดใครโหดสุดกรรมการ
แน่นอน
พี่ม้า
พี่ม้าแน่นอนนะครับผม
แต่ถ้าไม่มีแม่ม้าก็ไม่มีพวกเรามายืนอยู่อย่างนี้นะ แล้วอย่างนี้ตอนที่ประกวดกันคิดไหมว่ามองกันไว้ว่า8 คนนี้ฉันจะต้องอยู่ร่วมกับใครนะมีเล็งๆกันไว้ไหมคะ
คือตอนแรกเนี่ยจะเอา 5 คนครับแต่ว่าด้วยเกิดเหตุการณ์ที่ในหลวงสิ้นก็ทำให้แบบรายการเล็งเห็นว่าไม่ควรแข่งขันต่อครับเพราะว่ารอบ final เนี่ยจะต้องมีแบบทั้งโหวตทั้งคอนเสิร์ตซึ่งช่วงนั้นไม่สมควรจัดครับก็เลยว่าเอาผู้ที่เข้ารอบ final ทั้งหมดมาเป็นหนึ่ง band เลยครับ
ก็เลยได้เป็น band 8 คนแบบนี้เลยนะคะแล้ววงของเราล่ะจะมีเป็นบอยแบนด์แต่ว่าเป็นบอยแบนด์ในแนวทางไหนแนวเพลงเป็นยังไงสไตล์
ก็จะเป็นแนวอเมริกันบอยแบนด์ครับ
ไม่ใช่เกาหลีนะเป็นอเมริกันแม้หน้าบางคนจะดูเกาหลีแต่ว่าไม่ใช่นะเป็นไงคะขยายความหน่อยอเมริกันบอยแบนด์
ก็จะเน้น character ชัดเจนมากกว่าที่จะแบบมา
เต้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอย่างนั้นอยากให้แต่ละคนแนะนำ character ของตัวเองหน่อย ปกติเสน่ห์ของเราอยู่ยังไงเอาบอบอสก่อนนะคะพี่มิว
ผมก็เป็นคนแบบดูเป็นเด็กเหนือบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
คือ
เขามีที่มานะชื่อเขาใช่ไหม
ยังไง
เล่าสิ
เพราะว่าคือปกติผมอยู่เป็นอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมครับอยู่เชียงใหม่ก็ชื่อบอสปกตินี่แหละครับแต่พอเข้ามากรุงเทพผมรู้สึกว่าเฮ้ยชื่อบอสมันธรรมดาไป
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นบอสละกันครับผม
ชื่อในวงการ
ไม่ชื่อในวงการ
แล้วพอเข้ามาย่านตรงสีลมก็เป็นบอสซี่
ได้
ไม่เข้านะอยู่แค่บอบอพอนะเดี๋ยวแฟนคลับจะตกใจนะคะ
ค่ะโชตะนะคะ
ผมก็ character
ไหว้ทำไมไหว้ทำไม
ขอโทษขอโทษ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
ยังไงคะ
character ก็เป็นคนแบบเรียบร้อยครับ
แต่ชื่อเขาว่า
ชื่อนี่มาจากไหนโชตะ
ชื่อมันเป็นญี่ปุ่น
ลูกครึ่งครับพ่อเป็นญี่ปุ่นครับ
จริงอ่ะ
ครับผม
คุณแม่คนไทยคุณพ่อคนญี่ปุ่นนะคะแล้วพูดภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ พอได้
อ่ะไหนแนะนำตัวภาษาญี่ปุ่น
はじめまして私は松田翔太です。どうぞよろしくお願いします。
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมว่าหลายคนอาจจะฟังไม่ออกเดี๋ยวให้น้องได้เป็นคนแปลดีกว่า
ได้ได้อ่ะแปลหน่อยค่ะ
はじめまして
ก็เรามาวันนี้
私は
พวกเรา
ไม่ใช่ว่าเฉพาะมันคือผมชื่อเลยเหรอ
โชตะです
โชตะนั่นแหละ มันพูดมา
คือเดี๋ยวไม่ใช่แค่ว่าคนไทยแปลญี่ปุ่นนะ แต่คนจีนอะมาแปลญี่ปุ่นทีเนี่ยประเด็นอะ
งงว่าอยากให้ยืนอยู่ด้วยกันสองคนนะอยากให้มีซิงเกิลคู่จังเลยคู่นี้นะคะอ่ะโชตะเป็นคนเรียบร้อยจริงบ้าตกลง
ไม่จริง
ไม่จริงครับ เป็นคน
เป็นคนกวนนะครับ
ตอนนี้รู้แล้วเป็นคนโกหกแล้วแหละรู้อย่างหนึ่งแล้ว
คือในรายการเนี่ยพี่ว่านเขาจะให้แบบว่าคำอธิบายครับว่าเป็นคนกวน
อ๋อ
นั่นแหละครับผม
เป็นคนกวนดินแล้วก็ปลูกพืชไปนะคะอาจากโชตะต่อไป
CGAME CGAME ไง
ก็ character ก็จะเป็นแบบเรียบร้อยแล้วก็โดนเพื่อนแกล้งครับ
แต่เดี๋ยวก่อนตัดหน้าคู่คุณผู้ชม คู่นี้นะ ถ้าใครบอกว่าคนใดคนหนึ่งเรียบร้อยเราเชื่อ CGAME นะ
เห็นไหม
นี่ครับ
โชตะหน้าลายอ่ะเธอหน้าดูแบบ
จริงๆ คือไม่ได้เรียบร้อยทั้งคู่เลย
สรุปคือไม่ใช่ไหมโกหก
ไม่จริงๆในวงก็แบบชอบอำกันเล่นอยู่แล้ว
อ่ะแล้ว character ที่เราเปิดตัวกับแฟนๆคืออะไร
ก็ด้วยเสียงร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เขาแบบว่าจะนุ่มๆนิดๆนึงอะไรอย่างเงี้ย
สุขุม
ใช่ครับ
ค่ะ
เน้นอะไร
มีอีกไหมคะ
ภาพไปวัน
จะดีเหรออ่ะต่อไปค่ะ
ลำค่ะลำค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเหมือนน้องมองหน้าฉันแล้วเราลุ้นว่ามึงจะพูดชื่อกูถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ลำนี่สะกดยังไงก่อนชื่อ
ลอลิงไม่ทันอากาศมอมา
นี่เข้าใจผิดมาตั้งนาน
ทำไมนึกว่าอะไร
ลำครับผม
ลำเป็นคนยังไงคะ
ลำจะเป็น rocker ครับคือร็อกเกอร์คนเดียวเลยใน8คน
เสื้อหนังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
บอก character
เป็นคนแบบพูดน้อยสุขุม
มันพยายามพูดน้อยกันหมดเลยนะกลุ่มนี้นะ
ใช่
แต่เข้ามายังไม่ได้หยุดพูดกันเลยอ่ะต่อไป
นิว
ครับนิวก็จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าในรายการเนี่ยจะเรียกว่าคุณชายครับเป็นคุณชาย
ทำไมอ่ะ
คือจะเป็นแบบว่ามี มารยาทงาม
ไม่ใช่เห็นอย่างนี้ก็คุกเข่าอยู่นะครับ
ไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่น่าเมื่อกี้คานเข่าเข้ามาสวัสดี
เราผมเล็กเฉยๆเราเพิ่งเจอกันวันแรก
อ๋อ พอดีพี่เป็นคนเป็นกันเอง นะสรุปก็คือเป็นคนแบบว่าดูมาดเนียบๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริงๆแล้วคนนี้เขาเรียนสูงมาก
ยังไงคะ
เรียนชั้น8
ตอนนี้เรียนนี้ป.โทใบที่2แล้วนะครับ
นี่
อายุยังน้อยอยู่ด้วย
ใบแรกหายแล้วสิ
ใบแรกที่อังกฤษครับ
โทรไปบอกว่าขอปริ้นอีกใบได้ไหมครับ
เอาจริงๆเอาจริงสาระ
ก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะบริหารธุรกิจศาสตร์ศิลป์ครับก็เป็นปริญญาโทใบที่2ครับ
เขาพูดเรื่องสาระก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยคือไม่ได้มาแค่ร้องเพลงแต่ว่ามีความสามารถมีความรู้มีความรู้
แล้วคนที่มีสาระแบบนี้อยู่กับเพื่อนๆได้เหรอ
ก็ผมก็รู้สึกมีปัญหาอยู่ครับ
สื่อสารกันไม่ค่อยได้ ต่อไปเลยค่ะชายอันนี้ก็มีตำแหน่ง ชายทัศน์ยังไงคะ
ก็เป็นถ้าเกิดในวงเนี่ยก็คือเป็นเรียกว่า balance ครับก็คือเหมือนกับว่าคือสมมติเพลงนี้เนี่ยหนักไปทางร้องผมก็แบบช่วยทางร้อง
ฉันหมายถึง character เธอเป็นคนยังไง ไม่ได้ถามว่าร้องเพลงยังไง
คือจริงๆแล้วผมเป็นคนแบบนิ่งๆครับ
ผมว่าใช้
เดี๋ยว
ครับ
อยากบอกว่าขึ้นวิจารณญาณในการชมไว้ตรงนี้ด้วย
ก็คือเป็นคนสนุกสนานครับเพราะว่าเวลาตอนซ้อมเนี่ยเราเครียดกันมากครับผมก็เลยเป็นแบบเป็นคนที่ ไม่ให้แบบซีเรียสเกินไป
เขาชอบเลียนแบบเพื่อนๆในวงด้วย
ไม่มีใครที่เลียนแบบแล้วเหมือนสุด
เหมือนทุกคนนะครับผม
ไม่เหมือน
คนไหนฮาสุดถ้าไม่ฮาถ้าไม่ฮาตี
สักคนสิ
อ่ะถ้าเล่นต่อไปเลยฮะต่อไป
เดี๋ยว
เอาเป็นนิว
เอาละคน
หยิมกี้อะไรหยิมกี้
ตึม ตึมตึม
คืออย่างนี้พี่เขาไม่เข้าใจก็คือในแบบรอบ final ฮะมันพอมันไม่มีแข่งเนี่ยเขาก็จะแบบอัด MV ออกมาเป็นแต่ละคนแข่งขันกัน ซึ่งน้องเล็กเนี่ย
ก็คือน้องหยิมกี้
น้องหยิมกี้เขาก็จะมีท่าแบบเวลาออกเริ่มต้นก็จะเบะปากนิดนึงฮะแล้วก็
จริงเหรอนี่เราทำทำไมหยิมกี้ชี้แจงเลย
มันเป็น feeling
คือเราทำจริงๆจนเขาสังเกตเห็นแล้วก็เอาไปไม่ได้ไม่พอใจใครอยู่ตอนนั้นนะ เป็นตามเพลงอารมณ์ตามเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็แนวโจ๊กไปนะคะคนต่อไปค่ะสไตล์เรา
เป็นคนดีครับ
โอ้
เป็นคนดี
ค่ะ
เป็นคนดี
ลุกแล้วตัวจริงล่ะ character ในวงเป็น
ก็จะเป็นฮิปฮอปครับเป็น
แรปเปอร์ครับ
สายเต้นอะไรเงี้ยครับ
เป็นแนวแรปแนว dance กันไปอ่ะน้องเล็กของเรา นอกจากเบะปากแล้วเรายังทำอะไรได้อีกคะ
พูดไม่รู้เรื่อง
ให้โอกาสเขาได้ลองพูดดูอันไหนลองพูดสิ แก้ตัวไปเลย อ่ะพูดไม่รู้เรื่อง ผมบอกหมายถึงว่าแบบ character ของเราเป็นคนยังไง
คือผมเป็นน้องเล็กของวงนะครับ
ค่ะ
ก็ character นี่ก็แบบเห็นเขาบอกว่าแบบโอป้าอะไรอย่างเงี้ย
เกาหลีเกาหลี
ป้าป้า อ่ะแล้วถ้าพี่เต็มในฐานะพี่ใหญ่สุดใช่ไหม
ครับผม
พี่เต็มดูแลน้องๆไหมคะ น้องๆคะอ่ะน้องๆก่อนพี่เต็มดูแลไหมคะ
ดูแล พี่ดูแลน้องได้ดีมาก
โหเป็นคำตอบแรกเลยที่ได้สาระอะที่ตอบแล้วตอบตรงกันด้วยอะ
ดูแลยังไงบ้าง
คือด้วยความที่พี่เต็มเนี่ยเป็นคนที่ เก่งเรื่องการเต้น ก็คือทุกครั้งเนี่ยเวลาเราซ้อมเต้นกันพี่เต็มก็จะเป็นคน lead
ค่ะ
ครับผมก็จะมีแบบว่า นำยืดก่อนแล้วก็มาสอนแบบว่า basic ท่าอะไรเงี้ยครับ
ยืดอะไรกันคะ
ยืดตัว
ยืดกล้ามเนื้อยืดกล้ามเนื้อยืดกล้ามเนื้ออ๋อไม่ได้คิดอะไรเลยเนี่ย แล้วพอวันนี้ได้มาเป็น8คนสุดท้ายแล้วอ่ะได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแต่ละคนเป็นไงบ้างฝันเป็นจริงเลยไหม
ก็พูดถึงก็เราก็ประสบความสำเร็จในความฝันระดับนึงนะครับ
ใช่ครับ
ก็เราก็ไม่คิดว่าแบบว่า จะแบบทำอะไรออกมาแล้วแบบมีคนชอบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่เราก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วในรายการพอรายการจบปุ๊บนี่คือการเริ่มต้นของจริงครับในชีวิตการแบบการทำงานจริงๆเราก็ทั้ง8คนก็ตั้งใจกันมากในกับซิงเกิลแรกนะครับแล้วก็ตั้งปณิธานไว้ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดในทุกเรื่องที่โอกาสได้รับมา
นี่ค่ะเมื่อกี้พี่มิ้วถามถึงแฟนคลับ feedback
ใช่ feedback เป็นไงบ้างคะกับซิงเกิลที่ปล่อยออกไปแฟนคลับว่าไงบ้าง
feedback ดีดีมากนะครับผมว่าแบบคือแฟนคลับส่วนใหญ่ที่เขาตามเราคือเขาจะตามตั้งแต่เราในช่วงแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับจนรายการจบแบบทุกคนมารวมกันเป็นวง ทุกคนก็แฟนคลับก็ยังไม่หายไปไหนเขาก็ยังตามตลอด แล้วก็ญาติพี่น้องแบบเพื่อนเขาอย่างเงี้ยเขาก็แบบเวลาเพลงเราออกเขาก็เอาเพลงของเราไปให้คนอื่นฟังอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบเพื่อนของเพื่อนที่แบบพอฟังปุ๊บดูพวกเราแล้วก็แบบเฮ้ยกลับมาเริ่มตามเราอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับแฟนคลับจะน่ารักมากทุกครั้งที่เรามีการซ้อมใช่ไหมครับหรือว่าทำงานตีสี่ตีห้าเวลานั้นครับเขาก็จะเอาของมาแบบ
ซื้อขนมมาให้
เพราะว่าออกมาใส่บาตรพระใส่บาตรไม่มาก็เลยเอามาให้ไม่ใช่นะคะแล้วเรามีช่องทางในการติดต่อกับแฟนคลับยังไงบ้างเนี่ยถ้าแฟนจะตาม แบบวันนี้ไปไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็จะมีทางหน้าแฟนเพจครับผมลาเวนด้าไทยแลนด์ครับผมก็จะมีตารางงานของพวกเราอัปเดตอยู่ครับ
เห็นเมื่อกี้บอกว่าการซ้อมการพอมารวมเป็นวงเนี้ยใช้เวลาหนักแล้วก็เครียดเหมือนกันใช่ไหมยังไงเล่าบรรยากาศช่วงซ้อมก่อนออกซิงเกิล
เราทั้ง8คนเนี่ยเป็นคนละสไตล์กันหมดเลยก็คือมันจะหาจุดศูนย์กลางยากครับเราก็แบบพยายามกันมาเรื่อยๆจนตอนนี้เราก็เจอจุดที่เรามั่นใจแล้ว
นั่นคือ จุดศูนย์กลางของเรา
นั่นคือจุดศูนย์กลางก็คือการแยกกันพูดอย่างนี้พูดพร้อมกันทั้งวง
ถือว่าเป็นความยากนะไม่ใช่เฉพาะตัวน้องๆศิลปินเองทีมงานเองเพราะว่าขาร็อกก็มาใช่ไหมแรปก็มาคือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยต้องให้มัน balance กันพอเห็นผลงานออกมาแล้วภูมิใจแค่ไหน
ภูมิใจมากครับคือผมเชื่อว่าทุกคนที่เกิดมาแล้วและอยากจะมาอยู่ในจุดที่เราอยู่นะครับคือมันไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทำได้แบบเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาถึงจุดนี้แล้วคือมันรู้สึกว่ามันเป็นความภูมิใจมากๆในชีวิตนะครับแล้วก็เหมือนกับเราได้รับโอกาสมาแล้ว เราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุด ครับผม
ค่ะหลังจากนี้ล่ะแฟนๆจะได้ฟังซิงเกิลใหม่เมื่อไหร่กัน
ผมก็
ต่อจากเพลงนี้
กลางปีนี้ฮะให้ติดตามชมแน่นอนซิงเกิลที่ 2 ของพวกเรานะฮะ
เป็นแนวไหนเอ่ย
เป็นแนวก็อาจจะไม่หนีจากเพลงแรกเท่าไหร่ครับแต่ว่าความหมายจะเป็นยังไงก็ขออุบไว้ก่อน
แต่ผสมผสานแน่นอนคือมีแบบว่าหลายจังหวะหลาย beat เพราะว่าอย่างที่บอกอะถ้าเกิดเพลงช้าทางนี้จะยังไงอะคนขาเต้นก็ต้องแบบอยากลุกขึ้นมาเต้นอะไรอย่างงี้นะคะรอติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเขากันด้วยอ่ะสุดท้ายนี้ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆ Nation บันเทิงหน่อยนะทีละคนเลยเชิญเลยค่ะพูดก่อนได้เปรียบนะ เราพี่ว่าให้พูดก่อนดีกว่า พี่ขอสิทธิ์ให้พูดเลยลูก
ก็
ถามว่าอะไรนะ ฝากเนื้อฝากตัวฝากเนื้อฝากตัว
ก็ผมหยิมกี้นะครับ ก็ เป็นเวทีแรกที่ผมแบบมาประกวดจริงๆจังๆก็แบบ รู้สึกดีใจมากที่ได้ผ่านมาถึงรอบขนาดนี้เป็นแบบเหมือนเป็นความฝันหนึ่งที่เราแบบทำสำเร็จก็ ขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามผมมาตลอดครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะโอ้ซึ้ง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 
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
ต่อไปใครดีคะ
พี่เต็ม
เต็มเลยครับ ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนมาตลอดนะครับ ทั้งครอบครัวแล้วก็น้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็สัญญาว่าหลังจากนี้ก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
พี่เต็มค่ะโอ้
พี่ชายทัศน์ค่ะพี่ชาย
คุณชายคุณชาย
ก็ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางทีวีทันเดอร์นะครับแล้วก็ GMM Grammy แล้วก็รายการ Nation บันเทิงครับที่ให้โอกาสพวกเราวง Chance มาได้มาโปรโมทเพลงนะฮะแล้วก็ขอที่สำคัญเลยขอบคุณพ่อแม่ครับขอบคุณแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจกันมาตั้งแต่แข่งขันจนตอนนี้ก็ยังอยู่ให้กำลังใจโดยแบบว่าไม่ขาดสายเลยนะฮะยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับ
พี่นิวค่ะพี่นิวค่ะ
ครับผมก็ สำหรับผมนะครับคือไม่ว่าเราจะเก่งขนาดไหนหรือไม่ว่าเราจะตั้งใจจะซ้อมหนักขนาดไหนเนี่ยคือถ้าเกิดเราไม่ได้รับโอกาสจากพี่ๆโปรดิวเซอร์หรือว่าพี่ๆที่เลือกเราเข้ามาครับก็เราก็จะไม่มีทางมีวันนี้ได้แน่นอนครับก็เลยผมก็อยากจะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณ ทุกสิ่งที่ทำให้เรามายืนอยู่ตรงนี้ได้ในวันนี้ครับก็ ผมก็จะสัญญาครับว่าจะไม่มีใครผิดหวังจาก พวกเรา จะไม่มีใครผิดหวัง
จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับ
ค่ะ พี่ลำค่ะ
ครับก็ตอนนี้พวกเราก็เป็นวง Chance แล้วก็คือพวกเราก็ตั้งใจในส่วนที่พวกเราทำได้มากที่สุด
ทำหน้าเลิ่กลั่กมาเพราะอยู่ดีๆไอ้นี่อยู่ดีๆก็ใส่เอวขึ้นมาก็อย่างนั้นเลยไอ้นั่นเขาว่ากำลังจะซึ้งเลย
ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้พวกเราทั้ง8คนได้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ อยากจะขอบคุณแฟนคลับที่คอยเชียร์พวกเรามาโดยตลอดก็คือถ้าไม่มีพวกคุณก็จะไม่มีพวกเรา 8 คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ เข้ม
พี่ซีเกม
สวัสดีครับ
สวัสดีทำไม
จะขอบคุณ
อ๋อขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ทั้งพี่ๆทีมงาน แล้วก็แฟนคลับครอบครัว แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เคยพร่ำสอนเรามาทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกๆคนที่คอย support เราคอยเป็นกำลังใจให้เราตลอดนะครับ เพราะว่ามีแต่พวกเราพยายามอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะครับต้องมีทุกคนคอยช่วยให้กำลังใจอย่างนี้นะครับต้องขอบคุณมาก ถ้าไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีเราวันนี้ครับขอบคุณ
นี่ขอบคุณค่ะ
พี่ชะตะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนฮะทุกฝ่ายเลยทั้งพี่ทีมงานทั้งเพื่อนๆ ทั้งทีมงานทุกๆคนฮะคณะกรรมการทุกคนที่ทำรายการนี้ขึ้นมา แล้วก็ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดพวกเราวง Chance นะฮะก็ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ให้พวกเราได้ทำตามความฝันของพวกเรานะฮะได้สำเร็จจนถึงทุกวันนี้ฮะแล้วก็อย่าลืมฝากแฟนๆทุกคนสนับสนุนพวกเราต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ
ในโชตะค่ะ ต่อไปคนสุดท้ายบอบอ
เอ๊ะเหมือนทุกคนพูดกันไปหมดแล้วครับผม ก็อยากจะพูดเหมือนเดิมกับเพื่อนๆนะว่าขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณรายการ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้พวกเราทั้ง 8 คนได้มาเจอกัน แล้วก็ทำให้พวกเราได้เป็น Chance ในวันนี้นะครับผมก็จริงๆ คือผมอยากจะบอกว่าพวกเรานะฮะจะสัญญาว่าเราจะทำทุกอย่างให้เต็มที่ในขณะที่เรายังเป็น Chance อยู่นะครับผมก็ฝากพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็เพลงซิงเกิลแรกของเรานะครับผมไม่ต้องคาดหวังสามารถเข้าไปที่ YouTube แล้วก็ search ได้เลยครับ ไม่ต้องคาดหวังวง Chance นะครับผม
ดาวน์โหลดได้ไหมอะไรยังไง
มันยังอยู่ในช่วงที่แบบเป็นการโปรโมทอยู่ครับรหัส
ให้ฟังกันก่อนให้ฟังให้ดู MV กันก่อน
ฟังกันก่อนใช่ครับผมแล้วก็อย่าถ้าจะติดตามความเคลื่อนไหวของเราทั้ง 8 คนวง Chance นะครับ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage Labada Thailand ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณรายการ Nation TV นะครับ
บันเทิง
ขอบคุณค่ะเอาวันนี้เราก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ ที่มาเต้นมาโชว์ร้องเพลงให้เราฟังกันในค่ำคืนนี้เนาะวันนี้ขอให้ประสบความสำเร็จในอนาคตต่อไปกับซิงเกิลต่อๆไปเดี๋ยวรอฟังนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตความบันเทิงต่างประเทศกันต่อค่ะ
ฉันขอโอกาสจากเธอแค่สักครั้ง และไม่จำเป็นต้องคาดหวัง